สวัสดีครับ วันนี้ YouTube ช่อง Prasit Sathusen จะมานำเสนอวิธีการ ทำด้ามมีดนะครับ นี่ปอกเหล็กนี่เราทำมาจากเหล็กแป๊บนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ ด้ามมีด หลังจากเราทำด้ามมีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะมาทำฝักมีดกันครับ อันนี้เราขัดก่อนลงน้ำมัน นี่ต่อไปเราก็จะมาทำ ฝักมีดหรือปอกมีดกันครับ นี่หลังจากเสร็จทาน้ำมันเรียบร้อย ก็ได้ ด้ามมีดพร้อมฝักแล้วก็มีด ที่เราทำเองนะครับ พร้อมใช้งานได้ นี่ครับ ด้ามเป็นไม้เนื้อเบานะครับ แต่แข็งเหนียวนะครับ อย่าลืมติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ช่อง Prasit Sathusen ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอสวัสดีไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ